พันโทรัฐพลศรีพัฒน์เป็นผู้อำนวยการฝึก ร้อยตรีอิสรารัตน์นิธิลนเป็นผู้ฝึกสิบโทอุเทนบุญวงศ์ครูฝึก การยิงปืนฉับพลัน
อุ้ย
เพื่อต้องการเพิ่มทักษะในการใช้อาวุธประจำกายให้กับกำลังพลให้มีประสิทธิภาพที่มีความมั่นใจในการใช้อาวุธ เมื่อเกิดเหตุคับขันอาจจะซึ่งหน้าหรือทางใดทางหนึ่ง
ไหน
แล้วปฏิบัติโดยอัตโนมัติอย่างรวดเร็วและแม่นยำจึงเรียกว่าการยิงปืนฉับพลันเสียงตบมือให้กับน้องๆจากหน่วยฝึกกองพันทหารราบที่3ครับ นี่คือลูกหลานของเราครับพี่น้อง เลือกเอาว่าลูกผู้ใดแบบ จำลูกไส้เขาอะไรครับ หวังเที่ยงกันเลยครับพี่น้อง
จำได้ยังไม่รู้เลยคนไหน
ต่อไปพนมประธานครับ
เลียนไปไหนมันไปน้ำเบิดเลย เลียนอ้อม4-5 กิโลไปน้ำเบิด ปวดไปเนาะกัดหมาเสีย มาอยู่กับ
จะเริ่มแล้วนะครับการยิงปืนฉับพลัน เทคนิคในการฝึก สายตามองไปทางใดทางหนึ่งปากกระบอกปืนหันไปทางนั้น ปืนจะต้องอยู่ในตำแหน่งพร้อมยิง เวลาเล็งให้ลืมตาทั้งสองข้าง ให้แกนลำกล้องเป็นแนวเล็ง เล็งศูนย์หลังตรงศูนย์หน้าปากกระบอกตรงที่หมายพันท้ายตรงร่องไหล่ เท้าและเข่าทั้งสองข้างจะต้องพร้อมที่จะขยับตลอดเวลา
ยังไม่เห็นเลย อืม
สายตาสอดทางไปหน้าหูฟังทุกวินาที
ซูมอยู่ไหน กดซูมไม่รู้เมื่อกี้กดผิดนี่ไม่ซูมอยู่ไหนมัน
มันจะอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวหมาจะตกใจเดี๋ยวหมาจะ
ท่าที่หนึ่งนะครับยิงตรงหน้าทางซ้ายทางขวาข้างหลังนะครับ
โอ้ยไปยืนบังหมดอ่ะ เฮ้ย หาม ยืนบังเนาะ แม่งเอ้ย กูไม่ได้สูงเนาะ
ต่อยิงทางซ้ายยิงทางขวา แล้วก็ยิงข้างหลังนะครับ
แม่ว่าผัวแกอยู่แถวนี้แหละบาทสูงๆนะ ใช่ไหม ต้องอยู่แถวนู้นเลย
ไม่รู้
บ่ฮู้จัก
เพราะมันสูงกว่าเพื่อนแม่ว่าคนที่สามได้เปล่าวะ
ไหนยังไม่เห็น
เนี่ยคนเนี้ยที่ใกล้ๆครูฝึกเนี่ยคนที่สามเนี่ย
เออเออ
แม่ว่าไอ้เจมส์แน่ๆใช่ไหม
<laughs> ใช่ป่ะ
คุกเข่ายิงทางซ้ายยิงทางขวา
ว่า
แล้วก็นอนคว่ำยิง นะครับ
เพราะว่า นี่คัก ที่สามนั่น
ดูซ้ายดูดูดิ
ไปเบิ่งแล้วว่า ลักษณะท่าทาง
มาบังอยู่
นี่แต่
นี่เป็นท่าที่สี่พับเข่าหลังยิงตรงหน้ายิงทางซ้ายยิงทางขวายิงข้างหลังนอนหงายแล้วก็ควางสว่านยิง นะครับควางสว่านยิง พอใจได้ตบมือหน่อยครับสวดจังหวะนี้โอ้ย ให้กำลังใจลูกหลานนะครับพี่น้องครับ มาฝึกมือว่านเหมือนก้อนนี่ก็ว่าได้เมื่อกี้มือ
อืม
เพื่อนโดทาเพื่อน ย่องยิง การยิงปืนฉับพลันในทุกวินาทีนะครับพี่น้องถ้าอยู่ใน
ว่าย
สนามจริงๆอยู่ในสถานที่แข่งขันจริงๆเนี่ย
อันเกือกคักปานนี้มันก็คันอยู่ตัว
น้ำก็อาบเป็น
จืนปัน
ทุกวินาที
เวลาเด้
จืนปันใดบ่ได้ว่า
มีความหมายสำหรับ
น้ำก็เที่ย
จืนไว้
ชีวิต
ได้อาบสามคันนึงเนี่ย
เอ้ย เกือกขี่ม้าก็แล้วเกือกมดก็แล้ว
เออเปียกหยังก็บ่ให้ลบ
บ่ฮู้จักได้อย่าว่าลูกเจ้าของสงสัยว่านั่น คิดว่า บ่ฮู้จัก
แต่ข่อยยังไม่เห็นลูกข่อยเลย
ข้อยคิดว่านั่นผู้ที่สามนั่นข้อยคิดว่า
เออข่อยคิดว่าลูกข่อยมันสูงมันอยู่คนละ
บ่เห็นบ่ฮู้จักลูกได้ยัง
นี่แหละแม่คิดว่าคนนี้แหละลูกคนที่สามนี่แหละไอ้เจมส์นี่เลยแม่ดูท่าทางมันอะ
มันคือกันไปเบิดมัน ก็แม่นคักนั่นล่ะลูกข่อยคือ ข่อยเบิ่งท่าทางแล้วมันบ่มีผู้คือมีหมอเดียวคือนะ
เออ
มันต้องเบิ่งลูกเจ้าของ
มันเบิ่งลักษณะลูกเจ้าของออก
ลูกข่อยข่อยต้องเบิ่งออก ข่อยคิดว่าแม่นจังได๋ก็นั่นล่ะ ข่อยบ่ทันมาย่ำลูกข่อยจักเทื่อเดิฮอกก็มานี่ฮอกก็สิมา
โอ้ยข่อยมาเที่ยวมาปั่นทางไปหน้าแล้ว
ข่อยบ่อยู่
ตั้งแต่มาที่แรกเลยข่อยอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้นี่
ท่า
ข่อยอยู่สิงห์
ที่เจ็ดนะครับ
บุรีข่อยบ่ได้มาจักเทื่อนี่ฮอกก็สิมานี่จังว่าบ่
มาตลอดเลย
นอนคว่ำยิงตรงหน้า
มีแต่แม่ใหญ่ตัว
ลูกโทรไปทุกอาทิตย์
ติ้ง สองทางซ้ายสองครับทาง
แต่แม่ใหญ่ตัวมาแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
ขวาทางซ้ายสองแล้วก็นอนหงายความสว่านยิงนะครับ
บ่ละบ่จักไป โอ้นั่นล่ะแม่นแล้วเบิ่งลักษณะท่าทางแม่น ลูกข่อยละนั่น
ยกตัวทางซ้ายสองรอบยกตัวทางขวาสองรอบแล้วก็นอนหงายควงสว่านยิง
ผัวแกเก่งไหม
นะครับ
ภูมิใจไหม
เห็นลูกเฮ็ดแนวนี้กับบ่นี้เนาะ
เออ
แต่ว่าเขาเมื่อยเด้
เมื่อยแต่ว่าร่างกายเขาก็แข็งแรง
สิมาหาแม่บ่ล่ะ
เดี๋ยวเขาฝึกแล้วเขาก็เปลี่ยน
แยกเป็นสองข้างนะครับ
เอาสิมาหาเขา
ออกมาเป็นสองข้าง
สิรู้จักลูกบ่
ปรับลูกขบวนใหม่
นั่นแหละแม่ว่าผัวแกอยู่ฝั่งนู้นแหละ
เกมอยู่สูงสูง
เออ แม่เบิ่งท่าทางลูกออกแม่ว่าคนที่สามว่ะ
ปล่อยบ่ทันได้ลูกไผ่ <laughs> กูว่าได้ลูกไผ่
น่ะที่ยืนอยู่คนที่
หลักการยิงฉับพลันลดเป้าหมาย มีกำบัง
มาไปไหนล่ะมา
จ้องระวังข้างหน้าและข้างหลังพลิกตัวกลับซ้ายขวาขวาระวังม้วนหน้าหลังยิงได้ตลอดแนว
มาตัวเขาไป
นั่งนั่นยิ่งบ่บัดนั่งนั่นยิ่ง
เออ
พี่น้องครับนี้คือลูกหลานของเรานะครับ
อยู่ไหนกูยังไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยคนที่สามน่ะเห็นไหมนั่น
เมื่อก่อนอาจจะเป็น คนที่อ่อนแอ
คนที่สาม
นะครับอาจจะเป็นคนที่อ้วนคนผอมบ้างอ้วนบ้างนะครับบางทีก็อาจจะไม่มีระเบียบ
เสาหาผ่า
บางทีก็ถ่ายนู่นเนินฟ้าเลย
วินัยในตัวเองแต่มาวันนี้ครับ
เมียก็เสาหา
ลูกหลานของท่านเข้ามาเป็นทหารแล้วนะครับร่างกายแข็งแรงมีระเบียบมีวินัยนะครับพร้อมที่จะรักษาอธิปไตยตลอดไปครับ